โอ้แม่มาแล้วครับ โอ้พี่ดาคิดถึงแม่ไหม โอ้ยไหนไหนรายงานแม่หน่อยสิลูกน้องเป็นยังไงบ้างมีใครสนไหมเนี่ยฮะ เออน้องอยู่กันครบไหมลูก ฮะ รอแม่ค่ะทุกคนแพนด้าคิดถึงแม่ไหม เออน่าสงสารจังเลยทุกคนดูสิคะ แม่มาแล้วครับ แม่แขกกีตาให้แล้วกีตาเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย ใครโซนบ้างรายงานแม่สิ พี่ด้าดูน้องให้แม่ไหม แม่ไม่สบายพี่ด้ารู้หรือเปล่าเนี่ย แม่รีบออกมาหาแพนด้าด้วยเลยนะเนี่ยออกมาหาแพนด้ากับน้องๆนะคิดถึง <laughs> แล้วแพนด้าคิดถึงแม่ไหม อ่ะตอบดิคิดถึงแม่ไหม ฮะ คิดถึงแม่ไหมครับ อ่ะตอบให้แม่ชื่นใจหน่อยเร็ว เออคิดถึงมาก มากปะ เอ้ยดีใจจนเสียงหายเลยค่ะทุกคน ไม่ได้คุยไม่ได้หลายวันนะแค่2 วันเองนะ นะ แค่2 วันเองคิดถึงจะแย่แล้ว คิดถึงจะแย่แล้วเนาะ เนาะ เอ้ย ไอหมาของแม่ นั่งรอเลยนะคะทุกคน <laughs> นั่งรอเลยเปิดประตูมานางก็นั่งรอแม่เลยรอให้แม่ถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ แพนด้าคนเก่งแพนด้าคนเก่งไหมลูกเก่ง เก่งมากเนาะ ครับ น้องๆซนกันหรือเปล่าลูกมาเดี๋ยวแม่ถ่ายน้องๆหน่อยนะครับ ขอถ่ายน้องๆหน่อยนะอ่ะ พี่ม้าเป็นไงบ้างลูกเขาบอกว่าพี่ม้าไม่สบายเหรอลูก สวัสดีนะคะทุกคนแม่แพนด้าไม่สบายนะคะเพื่อนๆพอดีกักตัวว่า2 วันค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้ลงคลิปเด็กๆนะแต่ก็ลงอยู่นะในช่อง TikTok ค่ะคลิปเก่าลงบ้างแล้วก็ภาพนิ่งบ้างนะคะทุกคน อาการดีขึ้นแล้วก็เลยรีบออกมาหาแพนด้ากับน้องๆเลยหิมะเขาบอกว่าหิมะ เขาบอกหิมะไม่สบายเหรอตัวร้อนเหรออะไรตัวร้อนเลยเหรอลูกไม่เป็นไรหรอกเนาะคิดถึงแม่สิ มาดู นี่อันนี้เจ้าก๋วยจั๊บนะคะทุกคนบ้านยังไม่เก็บเลยนะขออนุญาตเขาถ่ายคลิปเด็กๆก่อน <coughs> อันนั้นแม็กนัมนะคะทุกคน น้องลิศอยู่ไหนอ้าวน้องลิศมาอยู่ในตู้ค่ะลิศ ลิศลิศ ลิศจ๋าลิศ ลิศลิศ น้องลิศออกมาลูกออกมาออกมา ออกมาลูกออกมาออกมาใครเปิดตู้ไว้ เดี๋ยวนี้เจ้าแมกนัมกับก๋วยจั๊บเขาก็เริ่มชินกันแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ โอ้ยมีคนจะเง้อจะแงทุกคนนี่มีคนจะเง้อ มีคนจะเง้อไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาแม่กำลังจะชมอยู่พอดีเลยว่าไม่ทะเลาะกันแล้วนะมาลูกนะ ไม่ทะเลาะกันแล้วนะคะนักข่าวค่ะ นักข่าวอลิส เอ้ยอลิสคิดถึงแม่ไหมคะอลิสคิดถึงแม่ไหมคะลูกลิส คิดถึงคิดถึงเหรอคะ <laughs> ดูที่ไหนขี้หูขี้ตากันเต็มเลยค่ะทุกคนเอ้ยมอมแมมจังเลย ไปแล้วไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามแพนด้านะเดี๋ยวจะมาอัปเดตแม่พูด เยอะไม่ได้ทุกคนเจ็บคออยู่เนาะแต่ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะนะแพนด้าเนาะเนาะ ครับ